สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ รายการ แม็กโฟ กับผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยผู้ดำเนินรายการ หน้าฝนนี้ปวดหัวอีกแล้วครับพี่น้องชาวสวนยาง ปัญหาใหญ่ในสวนยางก็คือ ฝนตกใส่ถ้วยยาง ฝนตกใส่ถ้วยยาง สูญเสียน้ำยาง ขาดรายได้ทุกที กรีดยางฟรีเหนื่อยใจ ปัญหานี้มีทางแก้แล้ว สารจับยางแม็กโฟ สารจับยางแม็กโฟ มีคุณสมบัติดีอย่างไร มาติดตามชมกันนะครับ
ว่านะ
เดี๋ยวหมดพอดี
เนี่ยสมมติสมมติสมมติว่าผมใส่แดงเป็นหนึ่งส่วนนะ
เฮ้อ อืม
คุณลุงอ่าที่เราไม่ได้ทาเยอะเนาะเราก็ผสมแค่นี้ใส่แดงเป็นหนึ่งส่วนหรือหนึ่งฝานะโดยหลักการ แล้วก็ผมจะใส่ตัวฝาเขียวนะครับ ตัวฝาเขียวเนี่ยผมก็จะใส่ไปสองส่วนเนาะเอาเนี่ยเขาเรียกว่าสองส่วนหนึ่งส่วน แล้วก็ผมใส่ไปอีกอันนึงเป็นสองส่วนเนาะเนี่ยเนี่ยคือสูตรมันเป็นแบบนี้เนี่ยสูตรมันสูตรสูตรทาแบบว่าทาทาทีเดียว แต่เป็นการป้องปรามไปทุกอย่างทุกอย่างเลยยิงนัดเดียว
หน้ายางคือหน้ายาง
ทั้งหมดเลย
เวลาปิดหน้า
ทั้งปิดหน้าทั้ง
เวลา เวลากรีดลงมาเยอะแล้ว
ทั้งประจำเดือนทั้ง
เวลากรีดลงมาหน้าหน้ายาวแล้ว
ครับ คือได้ทุกเดือนได้ทุกวันอยากที่จะทาเมื่อไหร่ทาได้หมดเลย ตัวเนี้ยนะสูตรเนี้ยสูตรเด็ดมากเลย คุณวีนาก็ทำอย่างนี้แหละคุณลุงเพราะผมผมไปบอกเขาแบบเนี้ยเสร็จสรรพเรียบร้อยนะพอเรากวนเข้ากันเนี่ยคุณลุงผมก็มาทา การทาเนี่ยที่เราเคยพูดว่า ไม่ต้องลอกขี้ยางใช่ไหม
อืม
เนี่ยก็แค่แค่นี้เองอ่าไม่ได้ลอกขี้ยางเนี่ยเนี่ย
เวลากรีดแล้วมันขาวลงมาก็
ใช่ใช่ครับกรีดอย่างเงี้ยเนี่ย
คือแทนที่ท่านแทนตัวแดงนี่นะ
เนี่ยแหละครับคุณลุงเนี่ยทาแค่นี้
แทนตัวแดง
ที่ว่าสูตรหนึ่งแดงหนึ่งเขียวสองทาแค่ทาแบบเนี้ยทาเหมือนเนี้ยทาทิ้งไว้แค่นี้แหละครับ
อืม
สิบห้าวันครั้งหรือเดือนละครั้งแล้วก็กรีดไปทั้งชีวิตเนี่ยกรีดไปเถอะ
อืม
กรีดไปเรื่อยๆใครบอกไม่ออกเดี๋ยวให้เขามาดูทีหลังตามเรื่องเราเองตามงานเราให้เป็นดูเราให้เป็นนะแค่นั้นเองมันไม่ได้มีอะไรยากเย็นมากเลยนอกจากตรงนี้แค่นี้แหละครับไอ้ที่คุณลุงบอกว่าต้นจากสิบต้นไม่ออกสองต้นมันต้องเริ่มจากการพ่นก่อน เพราะเราต้องสร้างพลังงานให้เขาก่อน ถึงจะรักษาเขาได้
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวแปลงนั้นดู
อ่านั่นแหละเดี๋ยวคุณลุงต้องเอาแปลงนั้นเป็นตัวอย่างเลย อันนี้ก็แค่ sample sample แต่คุณลุงบอกว่าเมื่อกี้ไม่ออกเมื่อกี้เมื่อกี้ทำไมมี เห็นไหม ใช่ไหมล่ะตอนแรกคุณลุงมาดูไอ้มีไอ้ครั้งที่สองครั้งนี้
ครั้งครั้งที่สาม
อ่า
ครั้งที่สามนะ
อ่า ก็มันเป็นสถิติแบบนั้นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่ใช่สองนะ
คือสองสามสี่เนี่ย มันจะต้องมีออกให้เราแน่นอน จะออกมากออกน้อยต้องเห็นแน่นอน ผมก็อันตี
จากประสบการณ์ในการใช้ และคุณสมบัติที่ดีของการใช้สูตร อัตราหนึ่งต่อสองกับ แม็กโฟ ของเรานะครับ หน้ายางนิ่ม กรีดยางง่าย น้ำยางไหลนาน ป้องกันเชื้อรา ชนิดต่างๆที่หน้ายางและใส่ปุ๋ยหน้ายาง นี่คือคุณสมบัติที่ดี ของการใช้ แม็กโฟ สารบำรุงหน้ายาง แก้ปัญหายางหน้าตายและยางตายนึ่ง ให้เปอร์เซ็นต์ยางดี มีคุณภาพน้ำหนักยางดี ลองใช้กันดูนะครับ
แม็กโฟจับยางเนี่ยนะนี่ คุณสมบัติของมันคือจะช่วยให้ยางนั้นจับตัวเป็นก้อนเร็ว แข็งตัวเร็ว นะครับ แล้วก็ ทำให้ยางนั้นไม่เป็นเขาเรียกยางไม่ฝ่อนะ เนื้อแน่นนุ่มแน่นยางไม่ฝ่อแล้วก็น้ำน้ำหนักยางอ่ะดี ฉะนั้นเพื่อเมื่อพี่ใช้ตัวสารจับยางของแม็กโฟไปแล้วเนี่ยพี่จะรู้ความแตกต่างเลยว่าสินค้า มันตอบโจทย์มากน้อยขนาดไหนนะครับจากที่เคยใช้สาร จับยางทั่วๆไปที่ใช้กับกรดซัลฟูริกทั่วๆไปนะพี่นะ
ครับ
แต่เขาบอกว่าในขวดเนี้ยหนึ่งกิโลเนี่ยมันจริงๆอ่ะมันจะต้องผสมน้ำได้ สองร้อยลิตร นะ
อืม
แต่ วันเนี้ยพี่บอกว่ามันผสมแค่ยี่สิบลิตรพอ นะผมก็จะแบ่งใช้ให้พี่ในการผสมแค่ยี่สิบลิตรเขาบอกว่าหนึ่งฝาหนึ่งฝา
ในในนี่มีเท่าไหร่ทั้งทั้งหมด
โลหนึ่ง
กิโลหนึ่ง
กิโลหนึ่งได้น้ำสองร้อยลิตร
แล้ว สองร้อยลิตรก็ตกโล
ผสมที่เดียวเลยอ่ะสองร้อยลิตร
ขีดหนึ่ง
แต่ว่าถ้าเราเราเทอย่างนี้นะพี่นะ เราเทอย่างเงี้ยฝาหนึ่งเนี่ยของเขาเนี่ย เนี่ยฝาเนี่ยฝาแดงเขาเนี่ยอย่างเงี้ย น้ำสิบลิตร
ครับครับ
อ่าแล้วก็ไอ้นี้หนึ่งฝาใช่ไหมมันยี่สิบใช่ไหมก็ใส่ไปสองฝา แค่นี้นะพี่ จบแล้ว
อืม
นะตอนนี้เขาบอกว่าทำไม
เอาเอาใส่ในไอ้ถุงพลาสติกนี่จะละลายไหม
ใส่ยังไงพี่
ก็เอาตวงตวงก็ใส่ถุงพลาสติกมัดไว้วัดไว้เพราะมันต้องผสมทีละยี่สิบลิตรใช่ป่ะ
ก็ก็ไม่ไม่ต้องเราไว้อย่างเงี้ยปิดไว้อย่างนี้เลย ก็พี่ก็ปิดไว้อย่างเงี้ยจบละไม่ต้องอะไร เวลาพี่จะมาใช้ก็เปิดฝาเท เท่านั้นเอง เปิดให้มันใส่เต็มถังเต็มฝาเนี่ยแล้วก็เทลงไป สองฝาจบละยี่สิบลิตรอ่ะ มันง่ายไม่ต้องไปใส่ถุงหรอกให้ยุ่งยากแค่เราปิดอันนี้ให้แน่นๆเท่านั้นเอง
ใช่ใช่
และการละลายนะพี่ ความจริงอะมันอยู่กันในน้ำมันก็ละลาย
ใช่
เพราะมันละลายเร็วมาก
ใช่
แต่เขาบอกว่าการวนเนี่ยคนน้ำเนี่ยเราจะทำให้มันแตกตัวได้เร็วดีเร็วขึ้นใช่ไหมพี่การวนไปเนี่ย นะคนไปเนี่ย นะคนกวนๆไปเนี่ยนะ แป๊บเดียวมันก็ละลายหมดใช่ไหมแล้วมันก็จะอนูมันก็จะแตกตัวเต็มด้วย
แต่ไม่คนก็ได้ใช่ป่ะมัน
ไม่คนก็ได้แต่จริงๆอ่ะคนอ่ะมันจะดีกว่า
คนก็ดีกว่า
เพราะว่ามันจะแตกตัวไงแตกทุกอนูของน้ำอ่ะ เพราะเราต้องหมักเขาอีกเจ็ดวันใช่ไหมล่ะ
ครับ
อ่าพี่ก็ต้องทำแบบเนี้ย แต่พี่ไม่มั่นใจพี่จะเอาไม้มาคนก็ตามใจพี่นะแต่คนให้มันดูแล้วมันละลายทั่วแล้วล่ะแล้วน้ำมันวนดีแล้วบางทีก็ทำอย่างนี้นะพี่ เนี่ยเอามือวักวักข้างล่างเนี่ย วักวักแบบนี้นะ อย่างนี้ก็ได้นะ เสร็จละจบ ทิ้งไว้เจ็ดวัน ปิดฝาไว้เจ็ดวัน หลังเจ็ดวันเป็นต้นไปเลยนะ พี่ก็เอาไปผสมใช้ได้เลย
สมกับไอ้
กรดซัลฟูริกที่พี่ใช้อยู่เดิมพี่เจือจางแล้ว หนึ่งลิตร กับของผมอีกหนึ่งลิตรมาผสมกัน หรือพี่เอามาเนี่ยน้ำกรดซัลฟูริกที่ผสมแล้วเจือจางแล้วอ่ะ พี่เอามาขวดครึ่งขวดขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ
ที่เจือจางแล้วพี่ก็ใส่ของเราไปอีกครึ่งมันก็ได้ขวดหนึ่งไหม
ก็ผสมกันเลยไม่ได้ใช่ป่ะ
ผสมไปเลยเป็นไง
ธรรมดาที่ถ้าผสม <coughs> น้ำกรดมันก็ขวดหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ผสมนี่ก็จะครึ่งขวด
อีกขวดหนึ่ง
ครึ่งขวด
ขวดหนึ่งมันอ๋อก็นี่ไงเขาเล่าให้พี่ฟังนี่ไงสมมติพี่เอาไอ้ตัวนั้นมาครึ่งใช่ไหม
อ๋อเข้าใจแล้วหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่ง
หนึ่งต่อหนึ่งไง
หนึ่งต่อหนึ่งก็ก็เท่ากับขวดหนึ่ง
เออ ใช่ก็ขวด
นี่นะครับ ใช้กรดยาง สารจับยาง บวกน้ำกรดฟอร์มิก หนึ่งต่อหนึ่ง รู้สึกว่าน้ำยาง แข็งไวแข็งตัวเร็ว ดูอีกต้นนะครับ
เนื้อยางแข็งตัวไว ไม่ฝ่อน้ำหนักดี เราทำยางลูกบอลก็ได้น้ำหนักดีนะครับ กรดซัลฟูริกบวกสารจับยาง MAX4 ในอัตราส่วนการใช้ หนึ่งต่อหนึ่ง ผสมที่เจือจางแล้ว จะได้เนื้อยาง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ลองแกะดูพี่ลองไปเป็นยังไง โอ้โห เดี๋ยวนะ พี่เอามาใกล้มาใกล้ๆหน่อยโอ้โห
จางขาว
โอ้โห
สะอาด
พี่ขาวสะอาดแน่นไหม
ไม่ ติดถ้วย
โอ้โห
แน่นครับแน่น
โอ้โห นี่หยอดน้ำกรดผสมกับสารจับยางเราแล้วนะ
ครับผม
ไม่เหม็น
อืมเหม็นไหม
ไม่
อย่างนี้ไม่เรียกว่าเหม็นเหรอ
ครับผม
โอ้โห
ไม่เท่าไหร่
โอ้ห้ามเหม็นจะอยู่ใกล้ได้หรือ
ปกติมันจะเหม็นกว่านี้ใช่ไหมพี่
นี่คือ
เหม็น เดี๋ยวไปดม
ปกติจะเหม็นกว่านี้ใช่ไหม
ครับ
ไปดมของผม
คุ้งไหม คุ้งเลยใช่ไหม
ถ้าอยากดมเหม็น
ต้องไปดู
แต่อันนี้ผม มันไม่ค่อยเหม็นนะไม่เหม็นจริงๆนะเหมือนกับเป็นกลิ่น
ไม่ไม่เหม็น
จริงครับผม
ยาง วันนั้นที่พี่พูดว่าอุ้ย คุณภูมิมันไม่เหม็นเลยนะก้อนยางไม่เหม็น
อ่า
ผมก็ยังเออยังผมยังยังยังนั่นเลยนะ
ครับ
โอ้วันนี้เนี่ยได้ยินจากปากแล้วเดี๋ยวจะไปดูของเหม็นจริงๆเป็นยังไง เนี่ยท่านผู้ชมสุดยอดเนี่ยเนื้อจริงๆครับ โอ้โห
ไปดูเลยของเหม็นของ
ผมเบะผมผมเบะอย่างนี้เลยนะ
ผม
อ่ายิงไม่ได้หรอกครับ
โอ้โหเบะไม่ได้เลยนะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองอันอันใหม่อีกอันที่พี่ลองอัน ลองแกะนี่พี่มาแกะตรงนี้ให้เห็นเห็นเนี่ยอ่าแกะ
ไม่มีอะไรครับง่าย
โอ้โห แล้วน้ำน้ำนี่คือน้ำเยอะๆนี่คือฝนตกใช่ไหม
ง่าย
ฝนตกเมื่อวาน
ปกติมีน้ำไหม
ไม่มีครับ
แกะมานี่แห้งเลย
ครับผม
ถ้วยแห้งเลย
ครับผม
โอ้โห แต่ที่ที่เห็นน้ำเมื่อกี้จ้อเมื่อกี้เท่า
น้ำฝน
น้ำฝน
ครับผม
โอ้โห ท่านผู้ชม <laughs> ดูดูแน่นหรือไม่แน่นท่านผู้ชม นี่ครับ ใช้สารจับยางแม็กโฟ สารจับยางแม็กโฟเนื้อแน่นน้ำหนักดีอย่างนี้ครับ ประมาณกี่ขีดอันนี้ พอได้ไหมพี่ลองจับดูได้สักสองขีดได้ไหม
ไกลครับไป
แกะ
ฮะ ฮะได้ไหมประมาณกี่ขีด ลองลองพี่พี่
เจ้าเด้อเออ
หกขีด
ไหนอยู่วะ เงินบอก
อ่า
โอ้แค่นี้ประมาณ
ประมาณ
หกถึงเจ็ดขีด
หกขีดแล้ว
อืม
หกถึงเจ็ดขีดแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้สุดยอดเลยเนี่ย
มันถ้วยถ้วยนี้มันได้
โอ้โห
ลิตรครึ่ง
ลิตรครึ่งก่อน
อ๋อนี่ถ้วยลิตรครึ่งเหรอ
ครับผม
โอ้โห
ลิตรครึ่งก็ได้โล
ท่านผู้ชม เน้นเน้น เน้นเน้นคือเที่ยวถ้วยที่สองแสดงว่าถ้วยหนึ่งกับถ้วยสองนี่ไม่แตกต่างกันเลยนะ
ครับ
คือผลงานดีดีทั้งคู่โอ้
แกะง่าย
แกะง่ายโอ้โหสุดยอดสุดยอด
ถ้าแกะง่ายจริงๆเลย ครับนี่คือผลงานของสารจับยางนะครับ ดูนะครับผลงาน ฝนตกใส่เมื่อเช้า น้ำไหลอาบต้น ก็ยังพอได้ครับ นี่นะครับ ยังได้ค่าน้ำมัน ดูอีกต้นนะครับ นี่นะครับ นะ จับเป็นชั้นเลยครับ อืม ขอน้ำแพ้ครับ ถ่ายคนเดียว ครับยังได้ครับ นะครับ ครับขอบคุณครับ
กรณีที่ฝนตกใส่ถ้วยยาง เราสามารถแยกเนื้อแยกน้ำฝนออกจากกันได้ ด้วยดีในอัตราส่วนเนื้อยางที่ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับสารจับยางแมคโฟ ใช้แล้ว ก้อนยางมีคุณภาพ และเราไม่ขาดและไม่สูญเสียรายได้ ในยามที่ฝนตกใส่ถ้วยยาง อยากให้ทุกท่านลองใช้ดูนะครับ ลองปฏิบัติดู ลองทำดูครับ รับรองว่าเป็นการป้องกัน การสูญเสียรายได้ในสวนยางของท่านได้เป็นอย่างดี ลอง ทำดูนะครับ สารจับยางแมคโฟ สารจับยางแมคโฟ เนื้อยางแน่นสีขาว น้ำหนักยางดี ไม่มีกลิ่นเน่าเหม็น อยากให้ทุกท่านลองนำไปใช้เพื่อเป็นการประกันรายได้ในสวนยางนะครับ แมคโฟ แก้ยางหน้าตาย แก้ยางไตนึ่ง น้ำยางไหลดีไหลนานไหลทน เปลือกยางนิ่ม แก้ปัญหายางหน้าตาย ลองใช้ดูครับ ไม่ใช่สาร